คำเดียวครับ เป็ก
คู่ที่สองในรายการนะครับนี่คู่นี้
เป็กปตททองทวี
เป็กน้ำเงินนะ
แบบปตททองทวีเขามีดาบดำวันนี้เพื่อนร่วมค่ายด้วยหนึ่งคน ยอด อี ที ปตททองทวี อี ที ปตททองทวี
สนุกกับคู่นี้ได้เสีย
แต่ว่าเกาะเต่านี่ใช้เพชรสมนึกนะ
เช้าผมไปดูเนื้อตัวมาช่วงชั่งน้ำหนักนะ
แต่ว่าซ้อมด้วยกัน
คู่นี้ผมยังชอบตัว
ซ้อมด้วยกัน
ที่
เป็กนะชอบ
ครับซ้อม
เดียวกันนะครับ
ลูกขยันนะครับ
อยู่เสลภูมิร้อยเอ็ดครับ เข้าวงในครับเข้าวงในขวางค้ำดันกระชากเหลี่ยมไม่ไปแล้วโดนโดนจิ้มเข่าไปเม็ดหนึ่งครับ
แต่ว่าแพ้ชนะอีกเรื่องนะ
มาแล้วครับมาแล้วครับวงในครับ เริ่มที่จะเห็นแล้วครับโอ้โห เพชรพนมเนี่ยแน่นอนครับ เอ่อทางลูกพี่นี่เป็นมวยเข่าแต่เขานี่ต้องบอกว่าเป็นมวยฝีมือครับ ครบเครื่องคนหนึ่งครับแหมจังหวะนี้ครับ พยายามที่จะนี่ครับแข้งซ้ายมาครับแข้งซ้ายนี่ดีครับสำหรับทางด้านเพชรพนม
โอ้โหสลับขาเตะเลยครับ ถีบขวาเตะซ้ายเจอซ้ายโต้ครับเกี่ยวแล้วแม่คืนด้วยซ้ายครับ เอาล่ะครับยังทันกันอยู่นะครับ อาวุธออกมาครับมีได้มีโดนทั้งคู่
ใจเย็นนิ่งดีเหลือเกินครับทางด้านเพชรพนมโอ้จิ้มซ้ายครับเป็ก ต่อยยอดอกครับเติมแข้งซ้ายอีกดอกหนึ่งโต้กลับมาครับซ้ายของเพชรพนม มวยเข่าครับเพชรพนมแต่ว่ายังไม่เปิดเกมครับ
แหมจังหวะหน้าตาเป็กนี่ขู่ครับ ขู่เข้าไปก่อนครับขยับเข้าไปครับโยกต่อยลำตัวครับเน้นที่เป้าใหญ่ ขยับพยายามที่จะเดินเปิดเกมครับแม่แต่ก็ยังต้องบอกว่า ยังเดินยังไม่เต็มสูบครับเพราะว่าอาวุธของทางด้านเพชรพนมเนี่ยมีลูกทีมสกัดไว้อยู่
เตะซ้ายครับเพชรพนมครับพยายามออกขวาหน้าครับเป็ก ยิ่งมากยกเกมก็ยิ่งเข้มข้นครับ ขยับเข้าไปครับง้างซ้ายครับ ใครออกก่อนครับใครจะชิงออกก่อนครับขยับขยับมาไม่มีจังหวะครับเอาตัดล่างไปครับทางด้านของเป็ก
ดูครับบีบเกมครับเป็กถอยหลัง
น้องมะนาวครับรพีพันธ์คงเจริญถิ่น สาวสวยจากสระบุรีนะครับ อายุ ยี่สิบแปด ปีเจ้าของสัดส่วน สามสิบหก ยี่สิบห้า สามสิบ
ล้อมรับวงในตั้งไฟแล้วสับศอกด้วยครับเป็ก เพชรพนมถีบ แทงเข่าเข้าไปเพชรพนมไล่แขน ชิงจับเข้าวงในกระชากมาตีเหน็บๆครับวงในกระชากเรียบไปทีหนึ่งเอาจังหวะสอง
คู่นี้สนุกแน่เดือด
เอาละครับเกมเปิดเต็มที่ครับ วงในครับล็อกตีซ้ายครับเป็ก
เช้าผมวิเคราะห์วิจารณ์หน้ากระดานผมให้เป็กไปนะแพ้นะไม่รู้แต่ผมชอบขยันนะ
ยังไงครับสับศอกอีกทีหนึ่งเอาครับโอ้โหตอนนี้นี่มีเท่าไหร่ใส่หมดครับ
ถีบขวานะครับเป็ก
มวยอะไรก็เกิดขึ้นได้
เพชรพนมเดินนะครับยกนี้ หาเหลี่ยมตีเข่าครับนี่คืออาชีพหลักของทั้งคู่ครับ เป็กก็มวยเข่าเพชรพนมก็มวยเข่าครับ ใครจะดีกว่ากันครับ
แดงนั่นเข่าผสมฝีมือ
ตีเข่าซ้ายซ้ายไปอีกทีหนึ่ง เหน็บขวามาครับทางด้านของเพชรพนม
อ๋อมาแล้วครับเสียงเชียร์เสียงเฮ มวยเนี่ยฟังเสียงเอาก็ได้แล้วครับว่าใครเป็นผู้นำผู้ตามเนี่ยฟังเสียงได้ครับ ว่าตีแต่ละดอกนี่เสียงเชียร์ดีครับเพชรพนมวางซ้ายโต้ซ้ายกลับครับ จับแล้วโยนเขาเข้ามาโอ้วันนี้ยกนี้ยกสาม
เดือดเดือดเดือด
ใช้กำลังกันเยอะมากครับ
แล้วตีอีกทีครับโอ้โห
เออ
หมุนหมุนหมุนเอาครับแม่ชุดนี้ทำได้ดี
ซ้ายครับเพชรพนม
ขยันไป
พลิกมาตีขวาครับขวาโต้คืนครับเป็ก ตีซ้ายครับเด้งตี
โอ้ขับเคี่ยวกันด้วยวงในนะ เป็นเกมที่ใช้พละกำลังแล้วครับถีบเป็กต่อยซ้ายเข้าจับในอีกตีขวากระชากเสียบครับทางด้านเพชรพนม เอาแล้วครับสงครามเข่าเลาะอยู่ข้างเชือกกรรมการดึงเชือกออกมา
<laughs> มันไม่ยากอ่ะ
ตีเข่าเข้าไปกับเพชรพนมแทงคืนคนละทีเอาตั้งศอกมีศอกแจมครับเป็ก
แทง
เอาครับวงในครับ
แทง
ดันไปต้องบอกว่าทั้งคู่ยังไม่หยุดเลยครับเอาออกอาวุธครับ
แทง
ตีคืนครับเอาครับเพชรพนมล็อกได้ตี ล็อกได้ยังไงครับตีได้ไหมครับเสียบคืนไปก่อนครับแล้วนั่นเป็กครับโอ้โห
โอ้ชิงจังหวะกันน่าดูครับ ตีซ้ายครับเป็กเพชรพนม ตีขวาครับ
สูสี
ดัน ดันครับตั้งแขนแล้วดันดันแล้วแทงขวาเจอขวาโต้พยายามจะสับศอกสับศอกคืน
แทง แทงแทงแทงซ้ายเป็ก
วัดกันแล้วครับใครแข็งแรงกว่ากันตีมาครับ
โอ้ยแทงขวา
เป็ก เดินเข้าไปครับสับศอกสอบศอกขึ้นมาเพชรพนม
ตับตอกไม่โดนโอ้ยแลกกันคนละที่
ซ้า
ซ้าย
ยซ้ายขึ้นไปซ้ายครับโอ้โหสับศอก
ซ้ายเออขวา
ออกอาวุธไม่มีหยุดเลยครับท่านผู้ชม
โอ้โห
โอ้โห ถึงดีกาแล้วครับนี่เข้มข้นจริงๆครับหมดยกครับหมดยก
มันมันมันคนเดือด หมดยก ไฮไลท์ยกสาม จะขึ้นยกสี่แล้ว
ขยับเข้ามาสับศอกโอ้โหนี่ครับลงวงในล็อกได้ล็อกได้แล้วตี
ราคาอยู่แดงเมื่อกี้หมดยกสาม
ตีขึ้นไปเหมือนกันครับเพชรพนมตีมาครับเอาครับเสียงเฮดังขึ้นเรื่อยๆครับ
โอ้บรรยากาศมันได้จริงๆครับ
ราคาเบียดเบียดนะ
เข้มข้นคู่ขี้ใกล้เคียงครับถีบ สับศอกขวาครับเพชรพนม
โคตรเบียดเลย
เบกดันเขาเชือกแล้วก็ตีซ้ายครับ เพชรพนมก็ตีซ้ายคืนครับ ซ้ายคืนไปครับเพชร และพยายามจะยกบังครับบังคืน พลิกมาใครตีใครก่อนขวาไปครับเพชรพนมเจอซ้ายของเป็กเพชรพนมไปซ้ายเป็กคืนมาซ้ายยัดขวาครับเพชรพนม
โอ้คนละจิ้มเข้าไปครับเพชรพนม คนละทีคนละดอกเพชรพนมตีขวาแป๊กตีซ้าย โอ้คุณตีผมทีตลอดไม่มีใครยอมใครเลย
<laughs> มันไม่ใช่กะ
โอ้โห ไม่หยุดกันเลยครับเอาครับ มาครับมีทั้งหมัดทั้งศอกทั้งเข่า
เดือด
ตี นี่ครับแป๊กครับเพชรพนมก็ชูมือมั่นใจเหมือนกัน
ขยันนะเป๊กอะ
กรรมการแยกมาครับ เป็กพยายามเดิน ซ้ายเจอขวาครับ โอ้ยังแข็งแรงนะครับ หลักยังดีทั้งคู่ครับไม่มีใครหัวทิ่มหัวตามเลยครับแทงขวาแล้วก็คาไว้ครับจังหวะ
เกมอย่างนี้เพชรพนมคล้องคล้องแล้วตีขวาเป็กตีซ้ายเพชรพนมเป็กตีไปมาคนละทีติดที่มุมครับ กรรมการแยกครับกรรมการกติกาปิยวงศ์ครับบนเวที
<laughs>
โอ้วัดกันพละกำลังล้วนๆครับคู่นี้ครับ ใครแข็งแรงกว่ากันครับโดนแล้วทนได้ทั้งคู่ครับโอ้แยกมาก่อนครับสู้กันใหม่ครับกลางเวที
เดินเข้าหานะครับตัดล่างเตะซ้ายครับโอ้ลูกนี้
เออล้ม
แม่เตะยกล้อไปเลยครับเพชรพนมลุกขึ้นมาครับบอกว่าไม่เป็นไรครับเจอศอกซ้ายแทงกับขวาโต้มา
เอาแล้วครับ จุดใหญ่ๆขวางค้ำเอาไว้เป็กเสียบซ้าย
พลิกไหมพลิกไหม
เพชรพนมตี โอ้จังหวะนี้ครับ กับเขี้ยวกันหน้าดูเป็กจังหวะสองแล้วตอนนี้ครับ รอลากมวยซ้ายครับวางซ้ายวืดครับ
พลิกไหม
โอ้โต้กลับไม่ทันเหมือนกันวงไหนต่อ
ไปหลุดไปหลวมครับวงในโดนอีกทีหนึ่งโอ้โห
ก็ต้องให้ไม่น้อยความเข้มข้นต้องไม่น้อยกับคู่นี้ครับ
พลิกไปพลิกไปดูครับ
ยกที่ห้ายกสุดท้าย
ราคาอยู่แดงนะ
เพชรพนมกางเกงสีแดงน้ำเงินแบ็คครับจะตัดข้างล่างจับจับด้านละโต้ด้วยซ้ายครับโอ้ขาหลุดมานอกเชือกแล้วครับทางด้านเพชรพนม
ประมาณ สิบสองสิบห้าประมาณนี้
เอาแล้วครับหันหลังครับเสียรูปเสียทรงนิดนึงครับไม่เป็นไรครับแกะมาครับสู้กันต่อครับ
พลิกไหม
ต่างคนต่างเดินเข้าหาล็อกล็อกหมุนหมุนหาเหลี่ยมครับตีก่อนครับแล้วเป๊กครับตีอีกทีครับ
เป็นไม่ได้หมดนะมวยไทยอ่ะ
เพชรพนมยังไงครับยืนยืนแล้วรับเข่าครับ
เอาเลยดิ
โอ้สับศอกไปอีกทีเป๊ก
เอาดิ เอา
มาชุดนี้นี่ไม่ธรรมดาครับตี
เอาดิ
โอ้โหขยันเหลือเกินครับเป๊กครับโอ้ไหลเข่าแล้วนะครับโอ้โห
พลิกไหม เอา
โอ้ยเอาแล้วนะครับวุ่นวายแล้วครับแบบนี้ครับ
เอาดิ ปั่นป่วนนะ
โอ้เข่าสองดอกเมื่อกี้ครับของเป็ก
อ่ะ ไม่ใช่ชิงดำนะไปสิวันหนึ่งนะ
แล้วเดินต่อครับดูฮะ ดูจับในอุ้มใต้ปีกไว้เพชรพนม โอ้โหคู่นี้เนี่ยถึงดีกาแล้วต้องมาถึงยกนี้เลยครับตอนนี้เป็กได้ใจแล้วเดินเข้ามา
เอาดิ ผมไม่ได้หมดอ่ะ
วางแข้งซ้าย
อ่าเหมาไหมเหมายกไหม
ซ้ายอีกดอกหนึ่งเอาโยกมาซ้ายอีกดอกหนึ่งโอ้จังหวะ
เหมาไหม เอ้ย
หน้าทีมสกัดครับ
เอ้ย
โอ้ถอยแบบนี้เปิดโอกาสให้เป๊กครับเดินตักตีครับนี่ครับ
เบรกแทงโอ้แทง
ตีอีกที
เอาเลยสิ
โอ้โห
มั่วแล้วครับ
รับเยอะไม่ดีแน่ครับเพชรพนม
ถอยทั้งยกนะ
เดินต่อเป๊ก วงในตีเกี่ยวล่างไม่ล้ม
อืม
เอาละครับตีเข่าซ้ายซ้ายราคาของเป๊กครับเพชรพนมตีซ้ายครับ
เอา ตาไว้เป็ก เอาไปสิ
ต้องโต้นะครับไม่โต้ไม่เถียงไม่ได้ครับเป๊กยังเดินต่อครับ เป๊กยังเดินต่อเพชรพนมถีบ
สิบวันหนึ่งเองนะ
ขวางไว้ตีเข่าขวาครับเพชรพนม ตีเข่าซ้าย
อืม เอาดิ
โอ้เสียงเชียร์เสียงเฮเข้าไปตีเขาเข้าไม่เข้าก็ตีไว้ก่อนเพชรพนมนะอยู่ในจังหวะตั้งรับครับ
เรียบ
มั่นใจในเกมเหมือนกันนะ
พลิกแน่วันนี้มวยต่างจังหวัดด้วย
มาครับเดินต่อครับเป๊กครับเดินไม่หยุดจริงครับตี
<coughs>
นี่ครับตีอีกทีครับโอ้โห เอาซอยซอยคืนครับเพชรพนม ตอนนี้เนี่ยบีบหัวใจเหลือเกิน
ครับช่วงท้ายๆ ตีเข่าซ้ายครับ ด้านเข้าเชือก ตีเข่าซ้ายซ้ายละค่ะเจอซ้ายโต้จากเพชรพนมเพชรพนมเดินเข่าขวาทีบ เตะซ้ายครับเพชรเตะซ้ายสู้ดีเหลือเกิน
เอ้ยมันต้องผ่าแล้ว
โอ้โหนี่ครับแม่
แบบนี้มันต้องผ่าแล้วพระเจ้าค่ะ
โอ้เอาแล้วเอาแล้วครับ
<laughs>
มาสุดๆไปเลยครับคู่นี้
อาชีพต้องมาแล้ว
ต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วครับแบ็คนี่ยกนี้เนี่ยเปิดเกมแล้วตอนนี้มาผ่อนแล้ว มาผ่อนแล้วครับเพชรพนมนั้นแดงน้ำเงินนั้นเป๊กครับ
เป็นไปได้หมดอะ ไม่ไทย
ยุ่งเลยครับตอนนี้สถานการณ์ครับเอาครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ
อีกวันนึง ยังไม่ได้จ่ายตังค์ที
กรรมการเรียกมาครับกลางเวที
โอ้
โอ
โห้
หมดยกครับ
มีโอกาสเจอกันอีก แน่ถ้าไปแพ้ใครชนะไม่รู้แหละครับ กรรมการบนเวทีกติกาปิยวงศ์ดูคะแนนคนสุดท้าย ไปทางไหนครับ โอ้ ยังไปที่ทางด้านเพชรพนมลูกเจ้าพ่อกุมประกันกัน
ไม่ ไม่ทันไม่ทัน